ตอบปมปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ เป้ย ปานวาดยืนยันไม่ได้มีปัญหากับแม่สามีชมอีกฝ่ายรัก และดูแลดีมาตลอด สิบสอง ปี เรื่องหลังบ้านตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าขอเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วจะแจ้งให้ทราบ หมอดูทักจะมีรักครั้งใหม่เข้ามา ตอนนี้ไม่ปิดกันแต่ขอโฟกัส เรื่องลูกและเคลียร์เรื่องในบ้านให้เรียบร้อยก่อน ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะเห็นข่าวที่ว่า ในระหว่างที่เป้ย ปานวาดกำลังไลฟ์อยู่นั้น ลูกสาวก็ได้เข้ามาเล่าถึงคุณย่าเรื่องการซื้อขนม จึงทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเป้ยมีปัญหากับแม่สามี ล่าสุดในงาน Innovation of Wellbeing พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ใหม่ เป้ย ปานวาด และน้องโปรดลูกชาย ซึ่งหลังจากที่จบงานเป้ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงเรื่องนี้ว่า เป้ยบอกว่าเวลา สิบสอง ปีที่ได้อยู่ในบ้าน หลังนี้คุณแม่ของป๊อปดูแล เป้ยเป็นอย่างดีมากๆ ชอบทานอะไรก็จะซื้อมาให้ทานตลอดเวลาไม่สบาย ก็จะคอยส่งข้าวส่งน้ำส่งยามาให้คุณแม่ใส่ใจเป้ยดีมากๆ คุณแม่ป่าและคุณป๊อปคอยจัดการแก้ไขปัญหาให้เป้ยตลอด ก่อนที่ทุกอย่างจะมาถึงทุกวันนี้เรียกว่าทั้งสามคนน่าจะเป็นคนสุดท้าย ที่ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้มากที่สุด ยืนยันบ้านเป้ยไม่มีเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้แน่นอน ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยคุณแม่น่ารักและเอ็นดูเป้ยมากๆ วันที่เป้ยตัดสินใจคุณแม่กับป๋าเสียใจมากๆ และไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยซ้ำ ป๋าพูดย้ำตลอดว่าเป้ยเป็นลูกสาวคนหนึ่งของป๋าเขาเสียใจ และร้องไห้ด้วยซ้ำที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ส่วนเรื่องภายในบ้านยังไม่เรียบร้อยอยู่ในช่วงระหว่างเจรจา ที่พูดว่าอดีตสามีในรายการสถานะตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนอะไรมาก มันยังไม่ปิดจบขออนุญาตไม่พูดถ้ามันชัดเจนแล้ว จะออกมาพูดอีกครั้งขอเคลียร์หลังบ้านให้เรียบร้อยก่อน สภาพจิตใจยังไม่ดีเต็มร้อยแต่ก็แฮปปี้มีความสุขมากรู้สึกโล่งรู้สึกดี ที่หมอดูทักจะมีสิ่งสิ่งดีเข้ามาเป็นหนุ่มรุ่นน้องไม่ได้ปฏิเสธ มีคนเข้ามาก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แต่ดีมันชุ่มชื่นหัวใจ คนที่เข้ามาก็มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ไม่คิดว่าจากการสัมภาษณ์ครั้งแรกจะเรตติ้งดีขนาดนี้แต่ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ในหัวขอเคลียร์เรื่องในบ้านให้จบก่อนและโฟกัสที่ลูกเป็นหลัก คนใหม่ที่จะเข้ามาก็ขอแค่ไม่ทำให้เจ็บเหมือนเมื่อก่อนก็โอเค โสดแล้วสวยขึ้น เพราะตอนนี้มีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นก็เท่านั้นเอง